นี่คือตำนานศรีโคตรบอง เมืองโบราณที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง อดีตเคยรุ่งเรือง มีวัดวาอารามใหญ่โต มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และผู้คนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ในความรุ่งโรจน์นั้นกลับแฝงไปด้วยเงามืดของความแตกแยก ความโลภและสงคราม หลายร้อยปีก่อน มีคำเล่าลือว่า เมื่อบ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย มีการแย่งชิงอำนาจ และผู้คนละทิ้งความดี นักบวชผู้ทรงฤทธิ์ได้เปล่งวาจาสาปแช่งว่า ตราบใดที่คนลาวไม่หันหน้ามาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตราบนั้นแผ่นดินนี้จะไม่พบกับความรุ่งเรืองแท้จริง คำสาปนั้นกลายเป็นเหมือนเงามืดที่ปกคลุมเมืองศรีโคตรบอง และชาวลาวตลอดหลายชั่วอายุคน ความยากลำบาก ความสูญเสีย และการแตกแยกยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาผ่านไปหลายร้อยปี ผู้คนบางส่วนลืมเลือนตำนานนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังมีพระเถระบางรูปที่เก็บรักษาความลับไว้ โดยเฉพาะหลวงปู่ศิลา สิริวันโท พระผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านใช้ชีวิตอยู่ในวัดเล็กๆริมโขง ไม่ยึดติดกับลาภยศ แต่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านทั่วแถบ ค่ำคืนนั้น ภายในศาลาไม้เก่า เสียงลมพัดผ่านจนไฟตะเกียงไหววูบวาบ ศิษย์หลายคนมานั่งล้อมรอบหลวงปู่ศิลา บางคนยังเป็นวัยรุ่น บางคนเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ทุกคนเฝ้าฟังด้วยใจจดจ่อ เพราะรู้ว่าคืนนี้ท่านจะเล่าเรื่องสำคัญ หลวงปู่ศิลาหลับตาอยู่ชั่วขณะ ก่อนจะเปิดเปลือกตาช้าๆ แววตานิ่งลึก ราวกับมองเห็นอดีตและอนาคตผสานกันอยู่ ท่านเอ่ยเสียงช้าและชัดว่า พวกเจ้าทั้งหลาย เมืองศรีโคตรบองแห่งนี้มิได้เป็นเพียงชื่อในตำราโบราณ แต่มันยังมีลมหายใจอยู่ในทุกผืนแผ่นดิน ทุกหยดน้ำในแม่น้ำโขง คำสาปที่ถูกเปล่งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน ยังคงผูกพันชะตาของลาวเรา เสียงศิษย์พึมพำด้วยความตกใจ บางคนก้มหน้าด้วยความกลัว แต่หลวงปู่ศิลายิ้มบางๆ แล้วพูดต่อว่า อย่าได้หวาดหวั่นไปนัก เพราะคำสาปนั้นมิได้มีแต่ความมืด มันมีทางออกที่บรรพบุรุษได้ทิ้งไว้ หากวันหนึ่ง ชาวลาวหันหน้ามาเป็นหนึ่งเดียว มีศรัทธาในความดี เมื่อนั้นคำสาปจะสิ้นสุดลง และแผ่นดินนี้จะรุ่งเรืองยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา เสียงไฟตะเกียงแตกเปรี้ยเปรี้ยยิ่งทำให้บรรยากาศขึงขัง ศิษย์บางคนถึงกับถามออกมาเสียงสั่นว่า หลวงปู่ แล้วเมื่อใดเราคำสาปนี้จะสิ้นสุด หลวงปู่ศิลาหลับตาอีกครั้ง แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า จำคำของอาตมาไว้ให้ดี เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ คำสาปที่ผูกพันลาวมาหลายร้อยปี จะถูกปลดปล่อย และลาวจะก้าวสู่ความรุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจทุกคนในศาลา เงียบงันจนได้ยินแต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้ ทุกคนเบิกตากว้าง บางคนรู้สึกขนลุกซู่ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงคำเล่า แต่เป็นคำทำนายที่ชัดเจน
เสียงของหลวงปู่ศิลายังคงดังก้องในศาลาไม้เก่า แววตาของท่านทอดยาวไปยังเงามืด ที่ล้อมรอบราวกับกำลังย้อนกลับไปมองภาพในอดีตอันไกลโพ้น ท่านเริ่มเล่าถึงรากเหง้าของคำสาปที่ปกคลุมแผ่นดินศรีโคตรบองมาเนิ่นนาน เมื่อหลายร้อยปีก่อน อาณาจักรโบราณแห่งนี้เคยรุ่งเรืองนัก หลวงปู่เอ่ยช้าๆ ผู้คนมีทั้งข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ แม่น้ำโขงหล่อเลี้ยงชีวิต บ้านเมืองเต็มไปด้วยความสุข แต่ความเจริญมักนำมาซึ่งความโลภและการแย่งชิง ภาพที่ท่านเล่าทำให้ศิษย์ทุกคนเห็นชัดในใจ ดินแดนที่เคยสงบสุข กลับเต็มไปด้วยเสียงกลองศึก เสียงดาบกระทบกันดังสนั่น ชายหนุ่มถูกเกณฑ์ออกไปทำสงคราม หญิงชราร้องไห้ส่งลูกหลาน ความหวาดกลัวปกคลุมทุกครัวเรือน กษัตริย์และขุนนางในยุคนั้น ต่างทะเลาะแย่งชิงอำนาจ ไม่สนใจทุกสุขของราษฎร เมืองที่เคยมั่งคั่ง เริ่มร้างวัดวาอาราม พระสงฆ์ที่ควรเผยแผ่พระธรรม ก็ถูกละเลยศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่เคยเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็ค่อยๆเลือนหายไป ในท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีนักบวชผู้เร้นลับรูปหนึ่ง เป็นผู้มีวิชาแก่กล้า และศรัทธามั่นคงในความดี เมื่อเห็นบ้านเมืองเต็มไปด้วยความแตกแยกและความชั่วร้าย ท่านได้เปล่งวาจาสาปแช่งออกมาด้วยความโกรธปนเศร้า ตราบใดที่คนลาวแตกแยก ไม่สามัคคี ไม่เห็นแก่ส่วนรวม ตราบนั้นแผ่นดินนี้จะไม่มีวันพบความรุ่งเรือง วาจานั้นหนักแน่นและศักดิ์สิทธิ์ จนสะเทือนไปทั่วทั้งอาณาจักร บางคนเล่าว่า ฟ้าผ่าลงกลางป่า เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง ราวกับธรรมชาติก็รับรู้คำสาปนั้น ตั้งแต่นั้นมาบ้านเมืองก็ไม่เคยฟื้นกลับมารุ่งเรืองดังเดิม ศึกสงครามยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนยากจนอดอยาก ข้าวปลาไม่อุดมสมบูรณ์ดังเก่า ชาวบ้านต้องอพยพเร่ร่อนหาที่อยู่ใหม่ หลายครอบครัวสูญเสียญาติพี่น้องไปกับสงคราม ศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่เคยเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็ค่อยๆเลือนหายไป วัดวาอารามที่เคยครึกครื้น เต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ กลับเงียบร้าง เศษอิฐเก่าๆ และเจดีย์ที่พังทลาย คือหลักฐานแห่งความรุ่งเรืองที่สูญสิ้นไป หลวงปู่ศิลาหยุดเล่า หายใจลึกก่อนจะกล่าวต่อด้วยเสียงแผ่วเบา คำสาปนั้นไม่ใช่เพียงถ้อยคำ แต่มันกลายเป็นเหมือนเงาแห่งกรรมที่ตามติดแผ่นดินนี้ ทุกยุคทุกสมัย เมื่อใดที่คนลาวหันหลังให้กัน เมื่อนั้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นเสมอ ศิษย์หลายคนก้มหน้าด้วยความสลด ภาพที่ท่านเล่าชัดเจนยิ่งกว่าภาพวาด พวกเขาเห็นคนถูกกดขี่ เสียงร้องไห้ของผู้หญิงและเด็ก ความสิ้นหวังที่ปกคลุมเมือง เหมือนกับว่าคำสาปไม่เพียงผูกพันอดีต แต่ยังคงตามหลอกหลอนมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่ศิลาพูดด้วยแววตามั่นคง หลายร้อยปีแล้วที่คำสาปนี้ยังไม่ถูกปลดปล่อย มันเตือนเราว่า หากปราศจากความสามัคคี หากเรายังแตกแยก เราจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ได้เลย เสียงลมพัดแรงขึ้นเหมือนเน้นย้ำคำพูดของท่าน ตะเกียงแกว่งไหว เงาของหลวงปู่ทอดยาวบนพื้นศาลา ราวกับสะท้อนเงาของนักบวชผู้เร้นลับในอดีตที่เปล่งคำสาปนั้น บรรยากาศหนักอึ้ง ทุกคนเงียบกริบ ไม่กล้าขัดจังหวะ แต่ในใจของแต่ละคนกลับเต็มไปด้วยคำถามว่าคำสาปนี้จะสิ้นสุดลงได้อย่างไร และเมื่อใดกันแน่ที่ลาวจะได้สัมผัสกับแสงแห่งความรุ่งเรืองอีกครั้ง
หลังจากหลวงปู่ศิลาเล่าถึงจุดกำเนิดคำสาป ความเงียบก็ปกคลุมทั่วศาลา ศิษย์และชาวบ้านที่นั่งฟังต่างมีสีหน้าหนักใจ แต่ในไม่กี่เดือนต่อมา เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านริมโขง ราวกับเป็นการยืนยันคำสอนของท่าน ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ผู้คนกำลังหลับไหล เสียงกลองศึกดังก้องขึ้นมาจากฝั่งแม่น้ำโขง ตุ่ม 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 จังหวะหนักแน่นเหมือนกองทัพกำลังเคลื่อนพล บางคนสะดุ้งตื่นลุกขึ้นไปดู แต่เมื่อมองออกไปก็ไม่พบกองทัพ ไม่พบผู้คน เห็นเพียงหมอกหนาทึบลอยคลุมผืนน้ำ ทุกคนต่างสับสนและหวาดกลัว แต่พอรุ่งเช้า เสียงกลองก็หายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ไม่นานนัก เหตุการณ์แปลกประหลาดก็ยังเกิดซ้ำอีก คราวนี้เป็นแสงไฟสีทองลอยอยู่เหนือแม่น้ำโขงในยามค่ำคืน แสงนั้นไม่ได้ส่องเหมือนไฟฉายหรือคบเพลิง แต่กลับเหมือนเปลวไฟที่ลอยอยู่กลางอากาศ ชาวบ้านหลายคนพากันออกมาดู ต่างพากันซุบซิบกันว่าเป็นลางบอกเหตุ บางคนคิดว่าเป็นวิญญาณนักรบโบราณที่ยังวนเวียนอยู่ แต่บางคนกลับเชื่อว่ามันอาจเป็นสัญญาณของคำสาปที่กำลังจะสิ้นสุด
เด็กๆในหมู่บ้านก็เริ่มเล่าความฝันประหลาดออกมา หลายคนฝันตรงกันว่า พวกเขาได้พบกับนักรบโบราณ สวมเกราะทอง ถือหอกยาว ยืนอยู่กลางทุ่งนา นักรบนั้นเอ่ยคำเตือนเสียงดังว่า จงเตรียมใจไว้ให้ดี คำสาปกำลังจะสิ้นสุด แต่อย่าประมาท หากลาวยังแตกแยก แสงรุ่งเรืองก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อพ่อแม่ได้ฟังต่างก็ขนลุก บางคนถึงกับเชื่อว่าเด็กเหล่านี้ถูกส่งมาเป็นผู้สื่อสารจากบรรพบุรุษ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ลังเล คิดว่ามันอาจเป็นเพียงความฝันที่เกิดจากเรื่องเล่าของหลวงปู่ศิลา บรรยากาศในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัย ผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มรำลึกถึงตำนานเก่าๆที่เคยเล่าขานกันมา บางคนบอกว่าคำทำนายนั้นไม่เคยเป็นจริงเลยตลอดหลายร้อยปี จะมาหวังอะไรในตอนนี้ ขณะที่บางคนเริ่มเชื่อว่ามันอาจใกล้ถึงเวลาแล้ว หลวงปู่ศิลาเมื่อได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ท่านไม่ได้แสดงความตกใจ เพียงยิ้มบางๆ แล้วกล่าวกับศิษย์และชาวบ้านที่มาหาในวัดว่า อย่าได้กลัวจนเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องน่าหวาดหวั่น แต่มันคือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อถึงเวลา แสงสว่างย่อมมากับความมืดเสมอ น้ำเสียงของท่านหนักแน่นและสงบ ทำให้ผู้คนที่ได้ฟังคลายความหวาดกลัวลงบ้าง แต่ลึกๆแล้วในหัวใจของพวกเขา ยังคงเต็มไปด้วยคำถามว่า สุดท้ายแล้วลางบอกเหตุเหล่านี้ คือคำเตือนแห่งหายนะ หรือคือจุดเริ่มต้นของรุ่งอรุณใหม่กันแน่
แม้ลางบอกเหตุจะปรากฏขึ้นให้ผู้คนเห็น แต่ชีวิตประจำวันของชาวลาวก็ยังเต็มไปด้วยความยากลำบาก ความจนเกาะกินหลายครอบครัว ราวกับเงาไม่เคยหายไป ชายหนุ่มจำนวนมากต้องอพยพออกจากบ้านเกิด ทิ้งทุ่งนาและพ่อแม่ที่แก่เฒ่าไว้เบื้องหลัง เพื่อไปหางานทำในต่างแดน หวังเพียงได้เงินส่งกลับมาประคองชีวิตครอบครัว บางคนจากไปนานนับปีจนลูกเล็กๆจำหน้าแทบไม่ได้ น้ำตาของแม่ที่ยืนรอหน้าบ้าน คือภาพที่เจ็บปวดที่สุด หลายครอบครัวที่เหลืออยู่ก็เผชิญกับการเอาเปรียบ ถูกกดขี่ค่าแรง ถูกกีดกันโอกาส แม้จะทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำแต่ก็ยังไม่พอเลี้ยงปากท้องหนี้สินทับถมเหมือนภูเขาทำให้ความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า กลายเป็นเพียงความฝันที่เลือนราง ท้องนาในบางหมู่บ้านถูกทิ้งร้าง เพราะไม่มีคนหนุ่มสาวกลับมาช่วยดูแล เสียงหัวเราะในงานบุญงานประเพณีเงียบหายไป เหลือเพียงผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งมองท้องฟ้า และถอนหายใจด้วยความเหนื่อยล้า บางครั้งพวกเขาก็เอ่ยว่า นี่หรือคือชะตาที่ถูกสาป หลวงปู่ศิลามองเห็นทุกข์เหล่านี้ด้วยตาเปล่า แต่ท่านไม่เคยสิ้นศรัทธา วันหนึ่ง ท่านได้เรียกศิษย์มานั่งฟังธรรมในศาลาไม้เก่า ท่ามกลางเสียงลมพัดเอื่อยๆ และเสียงนกยามเย็น ท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบว่า ความทุกข์ที่พวกเจ้าเห็น ไม่ใช่เพียงชะตาร้าย หากแต่มันคือบททดสอบสุดท้าย ก่อนที่แสงสว่างจะมา หากใจของพวกเจ้าเข้มแข็งพอ หากชาวลาวไม่ทอดทิ้งกันและกัน ความรุ่งเรืองก็จะตามมาแน่นอน คำพูดนั้นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่จุดขึ้นกลางความมืด หลายคนที่เคยสิ้นหวัง เริ่มมีกำลังใจ บางคนที่เคยมองหาความสุขจากที่อื่น หันกลับมามองศรัทธาในพระพุทธศาสนา วัดที่เคยเงียบเหงา เริ่มมีผู้คนเข้ามาสวดมนต์ จุดธูป เทียน และทำบุญมากขึ้น เด็กๆที่เคยวิ่งเล่นอย่างไร้จุดหมาย ก็ถูกผู้ใหญ่พาเข้าวัด นั่งฟังพระสวด ฟังคำสอนง่ายๆ เรื่องความกตัญญูและความสามัคคี เสียงสวดมนต์ที่เคยเงียบหายไป กลับดังก้องอีกครั้ง แม้ชีวิตภายนอกยังเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ในใจของผู้คนเริ่มมีความหวังเล็กๆ งอกงามขึ้นทีละน้อย ความทุกข์กลายเป็นเหมือนบทเรียนที่บังคับให้พวกเขามองหาความหมายใหม่ในชีวิต และบางทีนี่อาจเป็นสัญญาณว่า ชาวลาวกำลังเดินเข้าใกล้แสงรุ่งเรืองตามที่คำทำนายกล่าวไว้ทีละก้าว
ค่ำคืนหนึ่ง ที่วัดเก่าแก่ริมแม่น้ำโขง แสงจันทร์ส่องผ่านเมฆหมอกลงมากระทบเจดีย์หักพัง เงาสะท้อนองค์ในสายน้ำชวนให้ทุกคนรู้สึกถึงพลังลี้ลับ หลวงปู่ศิลาเรียกศิษย์และชาวบ้านให้มานั่งฟังธรรมใต้ศาลาไม้เก่า บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้อง และเสียงลมพัดใบไม้ไหว หลวงปู่มองไปรอบๆ ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ฟังให้ดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นปีที่คำสาปแห่งศรีโคตรถูกปลดปล่อยเสียที หากใจของคนลาวเป็นหนึ่งเดียว ความรุ่งเรืองจะกลับคืนมา คำพูดนั้นทำให้ศิษย์ทุกคนนิ่งงันไปครู่ใหญ่ บางคนเบิกตากว้างราวกับไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน บางคนกำมือแน่นด้วยความตื้นตัน หลายชีวิตที่เคยสิ้นหวังเพราะความทุกข์ยาก รู้สึกเหมือนแสงสว่างส่องเข้ามาในหัวใจ ทันใดนั้น เสียงระฆังเก่าแก่จากหอวัดก็ดังขึ้น กองงอง กองงอง คล้ายประสานกับเสียงสวดมนต์ของพระภิกษุที่นั่งเรียงราย เสียงเหล่านั้นก้องกังวานไปทั่วลุ่มแม่น้ำโขง ชาวบ้านที่มาร่วมพิธียกมือขึ้นพนม น้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว บางคนกระซิบกับคนข้างๆว่า นี่คือสัญญาณจริงหรือ วันนั้นใกล้มาแล้วใช่ไหม อีกคนตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้าเชื่อแล้ว คำทำนายของหลวงปู่ต้องเป็นจริงแน่
หลวงปู่ศิลามองเห็นน้ำตาแห่งศรัทธาของผู้คนจึงกล่าวต่อไปว่า คำสาปที่นักบวชโบราณทิ้งไว้มิใช่เพื่อทำลายเรา แต่เพื่อทดสอบใจ หากเรายังแตกแยก อิจฉาและลืมรากเหง้า เมืองศรีโคตรก็จะไม่พบความเจริญ แต่หากเรากลับมารวมใจกัน เมืองนี้จะยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็น เสียงสวดมนต์ดังเข้มข้นขึ้น ราวกับรับรองคำกล่าวของท่าน ผู้เฒ่าหลายคนที่เคยได้ยินตำนานสืบต่อกันมา ก้มหน้าร้องไห้ด้วยความดีใจ พวกเขารู้สึกว่าตลอดเวลาที่อดทนผ่านความทุกข์ยากกำลังจะถึงวันที่ได้รับรางวัลแห่งศรัทธา ค่ำคืนนั้นจึงกลายเป็นคืนที่พิเศษที่สุดสำหรับผู้คนในลุ่มแม่น้ำโขง ทุกดวงใจเชื่อมั่นว่า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะไม่ใช่เพียงตัวเลขในปฏิทิน แต่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ วันที่คำสาปถูกปลด และแผ่นดินลาวจะก้าวเข้าสู่ยุครุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ ดังที่หลวงปู่ศิลากล่าวไว้
หลังจากคืนที่หลวงปู่ศิลาเผยคำทำนายออกมา ข่าวสารก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านริมโขง ราวกับไฟลามทุ่ง เสียงเล่าขานไม่เพียงสะท้อนอยู่ในวัด แต่ยังแทรกซึมไปตามตลาด ทุ่งนา และบ้านเรือน ทุกคนต่างพูดถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่จะมาถึง และความหวังใหม่ที่กำลังรออยู่ ชาวบ้านเริ่มหันหน้ามองสิ่งที่เคยถูกละเลย วัดเก่าแก่ที่กำแพงแตกร้าว กลายเป็นศูนย์กลางของการฟื้นฟู คนหนุ่มสาวช่วยกันทาสี ซ่อมแซมหลังคา ผู้เฒ่าผู้แก่เก็บกวาดลานวัด ขณะที่แม่บ้านก็จัดหาอาหารมาสนับสนุนผู้ทำงาน ทุกคนทำด้วยรอยยิ้ม ราวกับพลังงานใหม่ ถูกจุดขึ้นในหัวใจของชุมชน ไม่นานก็มีการรวมกลุ่มเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือกันในด้านต่างๆ บางกลุ่มรวมเงินตั้งกองทุนสำหรับครอบครัวที่ยากจน บางกลุ่มสอนเด็กๆอ่านเขียนและเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชาติบ้านเมืองให้ฟัง คนที่เคยอยู่กันอย่างแยกส่วน เริ่มหันหน้ามาแบ่งปันสิ่งที่มีอย่างจริงใจ เมื่อถึงฤดูกาลบุญใหญ่ ชาวบ้านทั้งหลายก็จัดงานที่ไม่เคยยิ่งใหญ่เช่นนี้มาก่อน ริมฝั่งโขงเต็มไปด้วยผู้คนแต่งชุดพื้นเมืองสีสันสดใส เสียงกลองโปงลางและแคนลาวบรรเลงไปพร้อมๆกัน ยามค่ำคืน ตะเกียงนับพันเล่มถูกจุดเรียงรายเป็นแนวยาว ราวกับดวงดาวตกลงมาอยู่บนผืนน้ำ ภาพแสงไฟสะท้อนในสายน้ำทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน
เด็กๆวิ่งเล่นด้วยรอยยิ้ม ขณะที่ผู้ใหญ่ต่างสวดมนต์ขอพร เสียงสวดเป็นคลื่นดังประสานกับเสียงระฆังเก่า ราวกับเชื่อมปัจจุบันเข้ากับอดีตอย่างแนบแน่น ในหมู่เด็กหนุ่มสาวก็เกิดการเปลี่ยนแปลง หลายคนที่เคยสนใจเพียงโลกภายนอก กลับมามองหาความหมายในบ้านเกิด พวกเขาเริ่มถามผู้เฒ่าเกี่ยวกับตำนานศรีโคตรบอง เริ่มอ่านตำราเก่า และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ลาวอย่างภาคภูมิใจ ความรู้สึกที่เคยเลือนหายไป กลับกลายเป็นพลังแห่งการเชื่อมโยงรุ่นสู่รุ่น บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความหวัง ราวกับทุกคนต่างรู้ว่า ตนกำลังเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แม้คำสาปยังไม่ถูกปลดในทันที แต่ในหัวใจของชาวบ้านได้เกิดการปลดปล่อยขึ้นแล้ว นั่นคือการปลดปล่อยจากความสิ้นหวัง และการกลับมาศรัทธาในความเป็นลาว ที่งดงามและแข็งแกร่ง
แม้ความหวังจะค่อยๆ งอกงามในใจของชาวบ้าน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ยอมรับคำทำนายโดยง่าย ยังมีกลุ่มคนบางส่วนที่หัวเราะเยาะและไม่เชื่อในสิ่งที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ พวกเขามองว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นเพียงเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นเพื่อหลอกให้ผู้คนทำตามความเชื่อเก่าๆ เสียงกระซิกเริ่มกลายเป็นข่าวลือ บ้างว่าหลวงปู่เพียงใช้คำสาปเก่าเป็นเครื่องมือควบคุมผู้คน บ้างว่าไม่มีหลักฐานใดๆ ที่บอกว่าคำทำนายนี้มีอยู่จริง ข่าวลือแพร่ไปตามตลาดและตามบ้าน ทำให้บางคนลังเลใจ ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง กลุ่มคัดค้านบางคนถึงกับรวมตัวกันเพื่อขัดขวางกิจกรรมของวัด พวกเขาพูดเสียงดังในที่สาธารณะว่า อย่าหลงเชื่อสิ่งไร้สาระ ความรุ่งเรืองไม่ได้มาจากคำสาปหรือคำทำนาย แต่มาจากเงินทองและอำนาจ คำพูดเหล่านั้นสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับบางครอบครัวที่จิตใจยังไม่มั่นคง แต่หลวงปู่ศิลาเมื่อได้ยินเรื่องเหล่านี้ ท่านกลับยิ้มบางๆอย่างสงบ ท่านกล่าวกับศิษย์ที่กังวลว่า มารย่อมมีเพื่อพิสูจน์ศรัทธา หากไร้อุปสรรค ความศรัทธาย่อมไร้ความหมาย จงอย่าหวั่นไหว เพราะทุกความมืดมีไว้เพื่อทำให้แสงสว่างชัดเจนขึ้น คำพูดของท่านเปรียบเสมือนเกราะป้องกันจิตใจ ชาวบ้านที่เคยหวั่นไหวจึงกลับมามั่นใจอีกครั้ง พวกเขาเชื่อว่าความท้าทายครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะมาทำลาย แต่เป็นบททดสอบขั้นสุดท้าย เด็กหนุ่มสาวที่เคยลังเลก็ยืนหยัด พวกเขาช่วยกันบันทึกเรื่องราวเก่าแก่ เขียนตำนานลงในสมุด เพื่อให้รุ่นต่อไปได้เรียนรู้ บางคนถึงกลับตั้งกลุ่มเล็กๆในหมู่บ้าน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และฝึกการสวดมนต์อย่างจริงจัง ผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวด้วยน้ำตาคลอว่า แม้มีกลุ่มต่อต้าน แต่เราจะไม่ยอมปล่อยให้ศรัทธานี้สูญหาย
ท่ามกลางความวุ่นวาย ความเชื่อและความไม่เชื่อปะทะกันอย่างดุเดือด แต่สิ่งที่เด่นชัดคือ ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงเลือกที่จะยืนอยู่เคียงข้างหลวงปู่ศิลา พวกเขาเห็นคุณค่าของความสามัคคีและศรัทธามากกว่าคำพูดบ่อนทำลาย และในใจของผู้ศรัทธาทุกคน พวกเขารู้ดีว่า หากจะมีการทดสอบสุดท้ายก่อนถึงรุ่งอรุณแห่งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นี่แหละ คือบทพิสูจน์ที่แท้จริง ว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขานความมืดไปสู่แสงสว่างที่รออยู่ข้างหน้า
ในที่สุด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็มาถึง วันที่ผู้คนรอคอยกันมาหลายชั่วอายุคน แผ่นดินลาวทั้งประเทศเต็มไปด้วยกระแสแห่งความหวัง ชาวบ้านจากหมู่บ้านเล็กๆ ไปจนถึงเมืองใหญ่ ต่างพากันเดินทางสู่ริมฝั่งโขง จุดศูนย์กลางของตำนานศรีโคตบอง ตลอดทางเต็มไปด้วยขบวนผู้คนแต่งกายด้วยผ้าไหมพื้นเมือง เสียงแคน เสียงกลองโปงลาง ดังก้องไปทั่วบรรยากาศ เหมือนการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้เฒ่าผู้แก่ เดินเคียงข้างเด็กเล็ก หนุ่มสาวจับมือกันด้วยรอยยิ้ม ทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญที่ไม่มีวันลืม เมื่อถึงริมโขง สถานที่ที่เคยจัดงานบุญใหญ่ ก็ถูกเนรมิตให้กลายเป็นลานพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ตะเกียงนับหมื่นถูกจุดเรียงรายเป็นแนวยาว ส่องแสงระยิบระยับราวกับดวงดาวตกลงมาจากฟ้า พระภิกษุจากทั่วประเทศมารวมตัวกันนับพันรูป นั่งเรียงแถวเป็นระเบียบกลางลานกว้าง เสียงสวดมนต์เริ่มต้นขึ้น ช้าๆ แต่หนักแน่น ทุ้มก้องกังวานไหลไปตามลำน้ำโขง คล้ายกระแสแห่งศรัทธาที่เชื่อมโยงผู้คนทั้งแผ่นดินเข้าด้วยกัน ทุกถ้อยคำสวดเป็นเหมือนการปลดพันธนาการที่ผูกมัดแผ่นดินลาวมาเนิ่นนาน ทันใดนั้น ระฆังโบราณก็ดังขึ้นจากวัดเก่า กอง กอง ประสานกับเสียงสวด เสียงกลอง และเสียงหัวใจของผู้คนที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เด็กๆที่นั่งพนมมือบนตักพ่อแม่ หันหน้ามองท้องฟ้า ดวงตาเปล่งประกายด้วยความศรัทธา แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมฆหนาทึบที่ปกคลุมท้องฟ้าค่อยๆแยกออก แสงสีทองเจิดจ้าส่องลงมาจากเบื้องบน แสงนั้นไม่เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าธรรมดา หากแต่เต็มไปด้วยพลังอบอุ่นและสงบ ราวกับเป็นพรจากฟ้า
ผู้คนหลายพันที่รวมตัวกันต่างกอดกัน ร้องไห้ทั้งด้วยความสุขและความโล่งใจ หลายคนตะโกนออกมาว่าคำสาปสิ้นสุดแล้ว ศรีโคตบองกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เสียงหัวเราะปนเสียงสะอื้นดังไปทั่วลานพิธี หลวงปู่ศิลาในวัยชรา ยืนอยู่ท่ามกลางผู้ศรัทธา ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยประกายแห่งความสุข แม้ไม่ได้กล่าวคำใดออกมา แต่รอยยิ้มสงบของท่านก็เพียงพอที่จะยืนยันว่า สิ่งที่ท่านเฝ้ารอมานานได้มาถึงแล้ว คืนนั้น ลุ่มน้ำโขงไม่ได้เป็นเพียงสายน้ำธรรมชาติ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้าง คำสาปที่เคยพันธนาการถูกทำลายลง เหลือเพียงความสามัคคี ความศรัทธา และความหวังที่จะผลักดันลาวให้ก้าวเข้าสู่ รุ่งอรุณแห่งประวัติศาสตร์ใหม่
เสียงสวดมนต์ครั้งใหญ่เงียบสงบลง เหลือเพียงเสียงลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านริมโขง และเสียงระฆังที่ดังเบาๆ ไปตามสายลม ผู้คนที่เคยร้องไห้ด้วยความสุขค่อยๆ นั่งลงด้วยใจสงบ หลวงปู่ศิลาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่สว่างด้วยแสงทอง ก่อนจะกล่าวถ้อยคำที่เปรียบเสมือนบทสรุปของตำนานอันยาวนาน ลูกหลานเอ๋ย ความรุ่งเรืองมิได้เกิดจากคำสาปหรือปาฏิหาริย์ใดๆ หากแต่มาจากใจของพวกเจ้าที่รวมเป็นหนึ่งเดียว หากใจยังแตกแยก บ้านเมืองก็แตกสลาย แต่เมื่อใจเป็นหนึ่งเดียว แผ่นดินย่อมรุ่งเรือง ถ้อยคำเรียบง่าย แต่หนักแน่น ดังก้องในหัวใจของผู้คน ทุกคนต่างก้มกราบด้วยน้ำตา พวกเขารู้แล้วว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การสิ้นสุดของคำสาป แต่คือการที่พวกเขาได้เรียนรู้คุณค่าของความสามัคคี หลังจากวันนั้น ชาวลาวเริ่มหันกลับมาเห็นค่าของรากเหง้า วัฒนธรรม และความเป็นพี่น้องเดียวกัน ครอบครัวที่แตกแยกเพราะการอพยพ เริ่มกลับคืนสู่บ้านเกิด หมู่บ้านที่เคยเงียวเหงา กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงหัวเราะและการช่วยเหลือกัน กลายเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไป ท้องทุ่งที่เคยรกร้างกลับมีผู้คนลงแขกเกี่ยวข้าว เสียงแคนและกลองดังก้องในงานบุญ เด็กหนุ่มสาวเดินเคียงข้างผู้เฒ่าผู้แก่ เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ความภาคภูมิใจในความเป็นลาว กลับมาส่องสว่างอีกครั้ง เรื่องเล่าปิดท้ายด้วยภาพเด็กๆ วิ่งเล่นในทุ่งนาที่กว้างใหญ่ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลงบนรวงข้าวสีทอง เสียงหัวเราะสดใสดังก้องไปทั่วทุ่ง ราวกับเป็นบทเพลงแห่งอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวัง พ่อแม่ยืนมองด้วยรอยยิ้มอุ่นใจ เพราะรู้ว่าลูกหลานจะเติบโตบนแผ่นดินที่มั่นคงกว่าที่เคย ข้อคิดที่ฝากไว้คือ ความรุ่งเรืองของแผ่นดินไม่ได้เริ่มจากปาฏิหาริย์แต่เริ่มจากความดี ความศรัทธา และความสามัคคีในใจของผู้คน เมื่อทุกหัวใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีคำสาปใดในโลกที่จะสามารถพันธนาการได้อีกต่อไป